จัดส่งหมู่บ้านใกล้เคียง ส่งฟรีอะส่งฟรี ฮิโนโมโต้คันสุดท้ายแล้วล็อตนี้ E สองศูนย์ศูนย์สี่ ยี่สิบแรง เมื่อเช้าเขาขี่มอเตอร์ไซค์มาดูแล้วโอเคตกลงไปส่งให้ด้วย จ่ายเงินหมดแล้ว แปดร้อยสิบสองชั่วโมง คันนี้ไม่ได้ลงเอ่อไม่ได้ลง Facebook นะฮะไม่ได้ลง Facebook หรือ YouTube แต่อย่างใด เขามาดู ผ่านมาเจอพอดีก็เลยอ่ะตกลงจบให้